สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เรามีโอกาสได้พบกันนะครับ ผมอยากมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของชายสองคนครับที่เป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็ ท้าชวนเพื่อนครับเฮ้ยวันนี้เรามาตัดฟืนแข่งกันไหม ใครตัดมากกว่าผู้ชนะ ทั้งสองคนก็เริ่มเลยครับคนที่ท้าก็เริ่มตัดอย่างเมามันเลยครับแล้วก็มีช่วงเบรกของเขาคือช่วงพักเที่ยงนั่นเองจากนั้นก็ลงทุนลุยตัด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 เดียวครับ แล้วก็สังเกตเพื่อนครับที่รับคำท้าแม่ ก็กินข้าวพักเที่ยงด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ตอนที่เขาตัดอยู่เนี่ยก็มีพักเรื่อยๆเลยพักตลอดอะ จนสิ้นสุดวันครับก็มาดูผลงานโอ้โหเขาแทบตะลึงแล้วก็รู้สึกเจ็บใจมากว่าเอ๊ะทำไมเพื่อน มีซากกองฟืนมากกว่าเขา ก็เลยพันงงครับถามเพื่อนว่านี่เราเห็นนายเนี่ยพักบ่อยมากเลยเราเนี่ยพักเที่ยงแค่ครั้งเดียวเองนะเราก็ตัดฟืนตัดฟืนตลอดเลยส่วนนายเนี่ย ตัดกินพักเที่ยงเสร็จปุ๊บตัดแล้วก็พักตักแล้วก็พัก นายไม่ทำอะไรเลยอะ ทำไมนายถึงได้ฟืนมากกว่าเรา เพื่อนบอกนายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ก็ตอนที่เราพักทุกครั้งเนี่ยเราก็รับขวานของเราทุกครั้ง เมื่อเรารับขวานแล้วก็ตัดได้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องนี้สอนให้เรารู้ครับบางครั้งที่เราหลายต้องเรียนรู้ที่จะพักและเพื่อที่จะรับชีวิตให้คมกริบบ้างเหมือนพระคำของพระเจ้า ที่พระเจ้าเองได้พูดคนอิสราเอลอย่างนี้ครับในอิสยาห์บทที่สามสิบข้อสิบห้าพระองค์บอกว่า พระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการกลับและหยุดพักเจ้าทั้งหลายจะรอด กำลังของเจ้าอยู่ในความสงบและความไว้วางใจ บางครั้งกำลังของเราครับ มาจากการที่เราได้พักสงบอยู่บ้างนะครับอย่ามัวแต่ทำงานอย่างที่เราไม่ รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ อย่าทำเหมือนกับมารครับมารนี้ไม่เคยหยุดทำงานเลยทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สำหรับคริสเตียนพระองค์สร้างวันสบาโตวันแห่งการพักผ่อนให้กับเราครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะพักสงบบ้าง หลายครั้งเรามีความตึงเครียดจากโลกรอบข้างมากมายครับวันนี้ผมเชิญชวนครับให้เรามีโอกาสได้พักสงบ การพักสงบจะเป็นกำลังให้กับเราเหมือนดังพระคำตอนนี้นะครับให้เราสามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ดียิ่งขึ้นครับ พระองค์รู้กลไกของเราครับว่าพระองค์ให้เราทำงานหกวันครับ และมีอีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้พักสงบจิตใจของเรา และร่างกายของเราเพราะพระองค์รู้จักกลไกเราดีครับดังนั้นครับวันนี้อยากเชิญชวนให้เราครับเรียนรู้จะหาวันสบาโตของชีวิตสัปดาห์ละหนึ่งวันครับเพื่อจะพักสงบและรับกำลังใหม่จากพระองค์ พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ